เยอะมาก ไปทำอะไรให้เอ่ย เห็นปุ๊บก็บล็อกตามที่จิตแพทย์บอก เราก็ยังไปหาจิตแพทย์อยู่ปกติก็เพิ่งไปหามาตามที่หลาย ๆ คนบอกให้ไปหา เราก็ไปมาด้วยความที่เป็นคนอะ social anxiety เป็นเป็นโรควิตกกังวล คิดมากคิดเล็กคิดน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ไปหาแล้วมันก็จะดีขึ้น มันคือการสะสมส่งผลมาระยะยาว แล้วบวกกับเจอเรื่องมิจฉาชีพเมื่อปีที่แล้ว แล้วมันกลายเป็นว่าเราอ่ะไม่ได้ไปได้รักษาเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณหมอเขาก็เลยเหมือนแบบว่าโหอยู่มาได้ยังไง เพราะว่าสมองเราคิดหลายอย่างมาก พี่หนูเป็นคนคิดเยอะแล้วแบบพอเจอเรื่องแบบเนี้ยมันยิ่งคิดยิ่งคิดยิ่งคิด แต่พอทานยาไปรู้สึกว่าเออดีดีขึ้นมาก
เรียกได้ว่าเป็น panic
panic ดีดีขึ้นค่ะ แล้วก็ซึมเศร้าไม่เป็นแล้วค่ะ
อ่า
ดีใจดีใจแล้วก็อยากแบบบอกทุกคนที่เป็นเหมือนกันว่าไม่ต้องอายไม่ต้องกลัวที่จะไปหาหมอจิตแพทย์เลย เพราะว่าต่อให้คนจะบอกว่า เอ้ย ไม่ควรทานยาควรรักษาด้วยตัวเอง แต่ในในเรื่องแบบนี้เรื่องสารเคมีในสมองของร่างกายหนูว่าเป็นสิ่งที่ควรไปปรึกษาก็ก็ดีเหมือนกัน ถ้ามันทำให้ชีวิตเราดีขึ้นค่ะ